เดี๋ยวค่ะ อ่า นี่นะคะ
อืม
คุณพ่อปวดแขนค่ะ ลูกสาวก็ดูแล มีลูกเป็นแพทย์แผนไทยนะคะ
ตรงไหนนี่นะ ขึ้น
ปวดปวดทั้งตัว
นั่นเนี่ยแค่นั้นแหละ
แค่นี้นะ
พอกทั้งตัว
เออตรงนั่นแหละนั่นแหละเออ
อันนี้คือการพอกยานะคะ โดยแพทย์แผนไทย อรนุชหมอปังของเรานะคะรักษาพ่อกับแม่
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงข้อเออ
อืมเดี๋ยวตีมันก็หมดนี่แน่
อืมอย่าเถียงกันค่ะ พ่อหมอกับลูกหมอ อย่าเถียงกันนะคะ
โอ้ยอืม
รักษากันดีๆ
การละคร
โอ้ยหยดแล้วหยดแล้วพอพอ
เออเออรู้แล้วว่ามันไม่อยู่หรอก
เสียดายยาย อ่า
สวัสดีชาวโซเชียล
สวัสดีชาวโซเชียลนะคะ วันนี้
เสือมามั้งไหมเสือ
วันแม่แต่หมอป่านก็ดูแลทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ พ่อ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้คือการพอกเข่าเพื่อรักษาอาการปวดข้อ
อืม
ปวดกระดูก สำหรับพ่อก็เดินเยอะ
อืม
ก็ปวดเมื่อยนิดหน่อย อันนี้หมอป่านซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยก็กำลังทำการดูแลพ่อนะคะ ลูกหมอดูแลพ่อหมอค่ะ ที่บ้านไร่สายป่านนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่ แพทย์แผนไทยทั่วไปใช้นะคะ คือการพอกเข่า พอพอกยาเสร็จก็ลิบไว้เพื่อ ให้ตัวยาซึม แล้วก็พักประมาณกี่นาทีคะหมอ
เอ้ยไม่ใช่ติดเฟ ซ
พักกี่นาที
สักชั่วโมงชั่วโมง
ชั่วโมงเหรอ
เออ
หันไว้ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
โอ้ย อย่าพึ่งเลย
อยู่ตรงไหน
นี่ค่ะ พ่อพ่อหมอดื้อค่ะลูกหมอต้องจับไว้ค่ะ เพราะพ่อหมอซนมาก
เนี่ยมันติดเฟ
เดี๋ยวก็หมุนหลบเอาสิ
ซจะเห็นไหมล่ะ
เห็นไหมพ่อหมอต้องพอกบนเปลด้วยที่อื่นก็ไม่ยอมค่ะ
มันหลบไปที่ไหนล่ะ
เพราะพ่อจะโซเชียล
ร้อนอ่ะร้อนอ่ะ